บอกเลยว่าแฟนปีศาจแดงมีลุ้นสุดๆ เพราะล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวตัวพ่อสายตลาดนักเตะออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเต็มสูบเพื่อคว้าตัวมาเตอุส คุนญ่าดาวยิงฟอร์มแรงของวูฟ เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานผ่านเอ็กว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีโอกาสสูงที่สุดในตอนนี้ที่จะได้ตัวมาเตอุส คุนญ่าหัวหอกทีมชาติบราซิลจากวูฟแฮมตัน โดยโรมาโน่ย้ำว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว รวมถึงเรื่องสัญญาส่วนตัวและเงื่อนไขต่างๆก็อยู่ในขั้นตอนพูดคุยเช่นกัน แม้จะมีหลายสโมสรให้ความสนใจในตัวคุนญ่าแต่ทางฝั่งปีศาจแดงก็มีความรู้สึกที่ดีร่วมกันกับนักเตะหลังได้คุยเบื้องต้นซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกสุดๆ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสำคัญคือคุนญ่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 62.5 ล้านปอนด์หรือราวๆ 2,750 ล้านบาท ฤดูกาลปัจจุบันคุนญ่าลงเล่นให้หมาป่าวูฟแฮมตันไปแล้ว 31 นัดรวมทุกรายการ ยิงได้ถึง 16 ประตูและทำอีก 4 แอสซิสต์ถือว่าร้อนแรงไม่เบาเลย ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงคุนญ่าจะเข้ามาเติมเกมรุกให้แมนยูได้แค่ไหน แฟนผีคิดว่าเหมาะไหมกับสไตล์ของทีม แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ